สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ตอนที่ 90 ประจำวันศุกร์ที่ 11 มีนาคม 2565 นะครับ ตอนคุณภาพการศึกษาที่เท่าเทียมคือกุญแจสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ คุณอยู่กับผมอธิพงศ์ พนเศรษฐพงศ์เช่นเคยครับ ผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังเนี่ยรู้จักการทดสอบที่เรียกว่า PISA หรือไม่นะครับ PISA เนี่ยบางครั้งก็เรียกกันว่าพิซซ่านะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในระดับนานาชาติเนี่ยเขาเรียกชื่อเต็มนะครับว่าเป็น PISA นะ นี่เป็นการทดสอบที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่ามีวัตถุประสงค์เพื่อวัดความรู้ความสามารถของนักเรียนอายุ 15 ปี หรือก็ประมาณม.3 นะครับ จากทั่วโลกนะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าข้อสอบเนี่ยจะถูกแปลไปเป็นภาษาท้องถิ่นของทุกๆประเทศที่เข้าร่วมนะครับ ข้อสอบในประเทศอิตาลีก็เป็นภาษาอิตาเลียนนะครับ ข้อสอบในประเทศไทยก็เป็นภาษาไทยนะ แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยเหมือนกัน โดยข้อสอบนั้นจะวัดใน 3 แง่นะครับ นั่นก็คือการอ่านจับใจความ คณิตศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์นะครับ โดยไม่ได้วัดการท่องจำแบบนกแก้วนกขุนทองนะครับ อ่านจับใจความก็คืออ่านจับใจความจริงๆนะครับ ว่า อ่านแล้วเนี่ย ได้ความว่าอย่างไรนะครับ เพราะอะไรนะครับ คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ต้องคิดพิจารณานะครับ อย่างเช่นคำถามหนึ่งเนี่ยคือมีกราฟมาให้นะครับ แล้วก็บอกว่าผลของการเก็บข้อมูลเนี่ยเป็นแบบนี้ จากนั้นเนี่ยนักข่าวเนี่ยใช้ข้อมูลเนี่ยในการออกข่าวตามที่ข้อสอบบรรยายนะครับ คำถามคือนักข่าวเนี่ยนำเสนอข้อมูลนี้อย่างเหมาะสมหรือไม่เพราะอะไรนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างคือ PISA เนี่ยไม่ใช่การประกวดช้างเผือกโดยให้โรงเรียนเด่นๆดังๆมาสมัครแข่งขันกันนะครับ แต่ว่าคัดเลือกนักเรียนที่จะมาสอบด้วยการสุ่มโรงเรียน นั่นหมายความว่ากลุ่มตัวอย่างที่เข้ามาสอบนั้นจะสะท้อนภาพรวมของระบบการศึกษาของทั้งประเทศนะครับ ไม่ได้สะท้อนว่ากลุ่มนักเรียนที่มีโอกาสเรียนรู้เนี่ย ทำได้ดีแค่ไหนอย่างไรนะ เล่ามาอย่างเงี้ยคิดว่าหลายคนน่าจะเดากันได้นะครับ ใช่ครับคะแนนของประเทศไทยถือว่าต่ำมากน่าดูนะครับ อย่าว่าแต่จะเทียบในระดับโลกนะครับแค่ระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกันเนี่ยก็ยังไม่ได้ถือว่าโดดเด่นนะ คือถ้าจะว่าไปนะครับคะแนนของนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนระดับต้นๆของประเทศไทยก็ถือว่าไม่ได้ต่างกับโรงเรียนในระดับต้นๆของประเทศอื่น สะท้อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กไทยเนี่ย เมื่อได้รับโอกาสในการศึกษาที่ดีเนี่ยก็สามารถที่ทำคะแนนสูงๆได้ไม่ต่างกับเด็กในประเทศอื่น แต่พอเป็นคะแนนเฉลี่ยรวมของประเทศแล้วก็มาตรฐานการศึกษาไทยถือว่าตกราวรูดเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นหลักฐานชั้นดีถึงความไม่เท่าเทียมกันทางการศึกษาในประเทศไทยนะครับ นักเรียนที่มีโอกาสทางการศึกษาดีเนี่ยก็จะมีผลการเรียนได้ดีไม่ต่างกับระดับนานาชาติ ซึ่งสำหรับในประเทศไทยเนี่ยก็ย่อมหมายถึงอยู่ในเมืองที่ใหญ่พอควรแล้วก็มีทุนทรัพย์ที่มากเพียงพอนะครับ เด็กคนไหนอยู่ในพื้นที่ห่างไกลหน่อยหรือว่าต่อให้อยู่ในเมืองนะครับแต่ถ้าไม่มีทุนทรัพย์เนี่ย โอกาสทางการศึกษาก็ไม่มีนะครับ แล้วนักเรียนและโรงเรียนในลักษณะเนี้ยก็มีอยู่เยอะนะครับพอคณะกรรมการสุ่มเลือกโรงเรียนคะแนนก็ต้องถูกเฉลี่ยตกลงไปเยอะเช่นกัน และในทางกลับกันนะครับ นั่นก็หมายความว่า ประเทศที่ได้คะแนนสอบ PISA สูงๆนั้นก็ต้องเป็นประเทศที่มีความเท่าเทียมทางการศึกษาสูงตามไปด้วยนะครับ ถ้าโรงเรียนทั้งประเทศคุณภาพการเรียนการสอนไม่ต่างกันจะสุ่มโดนโรงเรียนไหนก็ไม่เป็นปัญหานะ ตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับ ก็เช่นฟินแลนด์นะครับ ซึ่งมีคะแนนอยู่ในอันดับต้นๆของการทดสอบ PISA นะครับ โดยฟินแลนด์นั้นนะให้ความสำคัญกับโอกาสในการศึกษาอย่างเท่าเทียมมากนะครับ จนกระทั่งโรงเรียนทุกแห่งเนี่ยมีคุณภาพสูงใกล้เคียงกันหมด ไม่ว่าจะในเมืองหรือนอกเมือง ไม่ว่านักเรียนจะยากดีมีจนนะครับ ถึงขนาดที่มีคำพูดติดปากกันในประเทศว่า โรงเรียนที่ดีที่สุดก็คือโรงเรียนในชุมชนที่ใกล้บ้านที่สุดนะครับ เพราะว่าเดินทางไปง่ายและระหว่างเรียนเนี่ยก็ได้คบเพื่อนฝูงที่อยู่ในชุมชนเดียวกัน ส่วนคุณภาพการศึกษาไม่ต่างกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ต่างจากประเทศไทยมากนะครับที่ นักเรียนต้องขวนขวายหาทางไปเรียนหนังสือตามโรงเรียนต่างๆที่อยู่ไกลบ้านนะครับ เด็กต่างจังหวัดเด็กจังหวัดห่างไกลนะครับ ก็พยายามจะย้ายเข้ามาเรียนในจังหวัดใหญ่ เด็กจังหวัดใหญ่ย้ายเข้ามาเรียนในโรงเรียนดังๆในกรุงเทพนะครับแต่ในกรุงเทพเองก็ต้องขวนขวายฝ่ารถติดเช้าเย็นเพื่อที่ได้ไปเรียนในโรงเรียนที่อยากเรียนนะครับ ไม่รู้ว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยเสียไปเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับการเรียนใกล้บ้านนะ เหตุผลสำคัญที่สุดที่ ประเทศไทยเป็นแบบนี้นะครับผมเชื่อว่านะครับก็คือเพราะว่าระบบการศึกษาไทยเป็นทุนนิยมซะเยอะนี่แหละครับ ก็คือเป็นระบบการศึกษาเพื่อแสวงหากำไรซะเป็นส่วนใหญ่นั่นแปลว่าโรงเรียนดีๆก็เก็บค่าใช้จ่ายสูง นักเรียนที่จะเข้าเรียนได้ก็ต้องมีทุนทรัพย์เยอะนะครับ ส่วนโรงเรียนที่ไม่สามารถดึงดูดเม็ดเงินมากๆได้แต่ต้องรอรับเงิน อุดหนุนจากรัฐบาลนะครับซึ่งมันก็แสนจะน้อยนิดนะครับคือผมเราไม่ชอบเอาซะเลยนะครับระบบนี้ ถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นเด็กที่ได้ประโยชน์จากระบบการศึกษาแบบนี้ก็เถอะนะ คือก็หวังว่าในอนาคตนะครับเราจะมีกระทรวงศึกษาธิการที่พัฒนาคุณภาพการศึกษาได้ทั่วถึงกว่านี้นะครับแล้วก็มีรัฐบาลที่รู้จักจัดสรรงบประมาณ ให้มีการพัฒนาอย่างทั่วถึงมากกว่านี้นะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อกันได้ทาง Facebook Page เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ครับขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ